ดีค่ะ วันนี้ยายแมวทำ น้ำที่เหนียวเรียนนะคะ นี่เหนียวนะคะ 2 โล ยายแมวแช่ไว้คืนแล้วยายแมวก็นึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำที่กัน น้ำกะทิทุเรียน หลานเขาซื้อหมอนทองมา นี่ส่วนของน้ำที่นะคะ โลนึง น้ำที่โลนึงนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะใส่น้ำตาลสัก ไหนน้ำตาลยายแมวอยู่ไหนล่ะ ไอ้นี่ประมาณขีดนึงนะคะ ของยายแมวจะเน้นไปทางหวานนิด ยายแมวใส่น้ำตาลปี๊บสัก 1 ทัพพีนะคะ เพิ่มความเข้มข้น ความหอม น้ำตาลปี๊บนะคะ ก็โรยใส่ยายแมวไปแล้ว แถวนี้ ความหวาน พอยายแมวไม่เกรงใจใครเห็นความหวาน น้ำตาลปี๊บนะคะ ส่วนของน้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวยายแมวจะใส่น้ำตาลนี่อีกนิดนึงก่อน เพิ่มไปสัก 5 ช้อนนะคะ ไอ้นั่นขีดหนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ 4 ช้อนพอ เดี๋ยวโบ๋กินมันรำคาญยายแมวล่ะ เกลือนะคะ เดี๋ยวยายแมวตั้งไฟพอให้น้ำตาลละลายนะคะ ยายแมวคนให้น้ำตาลละลายนะคะ แม้แตกที่นะคะ แตกที่กินไม่หรอย เหนียวก็น่าว่าสุกแล้ว แต่ยายแมวไม่หลบนะคะ เหนียวยายแมวใช้นึ่งเอา เหนียวนิ่มหรอย น้ำตาลละลายก็ได้นะคะ เดี๋ยวยายแมวใส่หมอนทองลงไป นี่หมอนทองที่ยายแมวใช้นะคะ สองลูก แต่ว่าหลานก็ซื้อมา ยายแมวชิมแรกก่อนนะคะ ยายแมวเติมเกลืออีกนิดนะคะ เติมน้ำตาลสัก 2 ช้อน ยายแมวใส่หมอนทองเลยนะคะ นี่ครั้งที่ 2 ที่ยายแมวทำน้ำทุเรียน มันไม่หอมเหมือนเรียนบ้านนะคะ เอาน้ำทุเรียนยายแมวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวยายแมวไปแลเหนียวแป๊บนึง เอาข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวเหนียวนุ่มมาก เหนียวหุงนะคะ ไม่ได้ลบน้ำเท ข้าวเหนียวนึ่งนะคะ ไม่ได้ลบน้ำกะทิ